สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลดวงชะตากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของชาวราศีมีนค่ะ ผู้ที่เกิดช่วง สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนสำหรับครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จากข้อมูลที่เราเอ่อรวบรวมมานะคะ ดูเหมือนว่าภาพรวมจะเป็นช่วงที่อะไรๆเริ่มจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เอ่อต้นปีอาจจะหนักมาหน่อย
ใช่ครับ ดูเหมือนเป็นช่วงที่ดวงเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น
ค่ะ
ดาวเสาร์ที่เข้ามาก็จะช่วยเรื่องความมั่นคงได้เยอะเลย
อือหือ แล้วยังมีดาวพฤหัส ดาวการเงินรอหนุนช่วงปลายปีอีก
ครับ โดยเฉพาะไตรมาสสี่นี่แนวโน้มดูดีมากทีเดียว
งั้นก็ถือเป็นช่วงของการตั้งหลัก แล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลดีๆที่จะตามมานะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ หลังจากที่อาจจะเหนื่อยกันมาพอสมควร
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องการงานกันเลยดีกว่า ข้อมูลที่เราดูมาหลายๆแหล่งเนี่ย บอกว่าช่วงกรกฎาคม จะมีเกณฑ์งานเด่น โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา
ใช่ครับ เป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายนะ แต่ก็น่าสนุก
ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งวางแผนเลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้แหละครับที่อิทธิพลของดาวเสาร์จะชัดเจนขึ้น คือพอมีโอกาสเข้ามา มันก็มาพร้อมความรับผิดชอบที่เอ่อหนักขึ้นด้วย
อ๋อ ค่ะ
แต่ในมุมกลับกัน มันก็เป็นโอกาสทองเลยนะในการแสดงฝีมือ
หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเลย
มีสิทธิ์เลยครับ คำแนะนำคือการวางแผนอย่างเป็นระบบเนี่ยสำคัญมาก อาจจะลองใช้พวกเอ่อ mind map เข้ามาช่วยจัดลำดับความคิดจัดการงานดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เตรียมตัว present งานนำเสนอผลงานให้ดีๆ เลย
แสดงว่าความรับผิดชอบที่เพิ่มมาเนี่ย ไม่ใช่แค่ภาระ แต่มันคือเวทีให้เราพิสูจน์ตัวเองเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วพอถึงช่วงเดือนตุลาคมล่ะคะ เห็นว่าแผนงานต่างๆ จะเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ใช่ครับ พอถึงตอนนั้นก็เหมาะที่จะเริ่มเอ่อประเมินผลงานกลางทาง อาจจะนำเครื่องมือวัดผลอย่างพวก เค พี ไอ หรือ โอ เค อาร์ มาใช้ดู
อ๋อ ตัวชี้วัดต่างๆ
ครับ มาดูว่าสิ่งที่เราทำไปมันได้ผลแค่ไหน มีอะไรต้องปรับปรุงไหม เพื่อจะได้สรุปบทเรียน แล้วก็วางแผนสำหรับก้าวต่อไปได้ชัดเจนขึ้นครับ
เรื่องงานนี่ดูมีอะไรให้ทำเยอะเลยนะคะ แล้วเรื่องสำคัญอย่างการเงินล่ะคะ จะเป็นยังไงบ้าง
เรื่องการเงิน ภาพรวมถือว่าเดินหน้าไปได้ดีนะครับ แม้ว่าอาจจะมีภาระที่ต้องดูแลคนใกล้ตัวอยู่บ้าง แต่ก็จะเอ่อบริหารจัดการไปได้
ลงใจไปเปราะหนึ่งค่ะ
ส่วนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษคือช่วงปลายปีครับ โดยเฉพาะตุลาคมถึงธันวาคม
มีอะไรพิเศษเหรอคะ
จังหวะเรื่องโชคลาภค่อนข้างเด่นเลยครับ ข้อมูลก็ชี้ว่าอาจจะเหมาะกับการลงทุน หรือเอ่อลองเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ ดู
อือหือ น่าสนใจจัง
แต่พอได้มาแล้วสิ่งสำคัญคือ ต้องรู้จักแบ่งเก็บนะครับ อย่างน้อยๆสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อความมั่นคงในระยะยาว
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญเลย
แล้วก็อาจจะเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างอย่างเอ่อถวายเทียนพรรษา เติมน้ำมันตะเกียง หรือพกของมงคลตามความเชื่อส่วนบุคคล ก็ช่วยเสริมกำลังใจได้ครับ
การเงินมีลุ้นโชคช่วงปลายปี แล้วเรื่องความรักความสัมพันธ์ล่ะคะสำหรับคนโสดนี่มีข่าวดีกับเขาบ้างไหมคะ
สำหรับคนโสดมีโอกาสเจอคนใหม่ๆนะครับ หรืออาจจะเป็นคนจากทางไกลเข้ามาทำความรู้จัก
ฟังดูดีจังค่ะ
แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึง คืออาจจะต้องดูดีๆหน่อย เพราะมีเกณฑ์เจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เหมือนกัน
อ๋อ ต้องใช้เวลาศึกษากันไปนะคะ
ใช่ครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว อันนี้แนวโน้มค่อนข้างดี ความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้น มีเวลาให้กันมากขึ้น
อาจจะมีทริปไปเที่ยวกันช่วงปลายปีด้วย
เป็นไปได้ครับ ช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ดีเลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าโสดหรือมีคู่ คือการหาจุดสมดุลระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ความรักครอบครัว
จริงค่ะ บางทีงานยุ่งมากๆ ก็อาจจะกระทบเรื่องนี้ได้
ครับ การสื่อสารกันดีๆ ด้วยทัศนคติบวกๆ แล้วก็การหาเวลาที่มีคุณภาพจริง ๆ ให้กันเนี่ยจำเป็นมาก จะช่วยให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นไปได้นะครับ
มีเคล็ดเสริมดวงเรื่องนี้ไหมคะ
ก็อาจจะลองทำบุญด้วยของที่เป็นคู่ หรือเอ่อไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าช่วยเรื่องครอบครัว ความรัก อย่างพระแม่อุมาเทวี หรือพระพิฆเนศก็ได้ครับ
มาถึงเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องสุขภาพมีอะไรที่ชาวราศีมีนต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้
มีคำเตือนเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาการที่อาจจะเกิดจากความเครียดสะสม
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเอ่อวิงเวียน ปวดหัว หรือบางคนอาจจะมีเรื่องภูมิแพ้กำเริบ รวมถึงการนอนไม่ค่อยพอด้วยครับ
ฟังดูเป็นอาการยอดฮิตของคนทำงานหนักเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ วิธีดูแลเบื้องต้นก็คือ พยายามหาเวลาผ่อนคลาย ออกกำลังกายเบาๆบ้าง อย่างโยคะหรือแค่เดินเล่น สูดอากาศก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
แล้วก็เรื่องการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
อันนี้สำคัญมากครับ อาจจะยากหน่อย แต่ต้องพยายามจัดสรรเวลา ลองเออปิดหน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก่อนนอนสักชั่วโมง
ค่ะ ช่วยได้จริง ๆ
หรือใช้พวกกลิ่นหอมอโรมาเทอราปีอ่อนๆ ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายในห้องนอนก็ได้
มีเคล็ดความเชื่อน่าสนใจไหมคะสำหรับเรื่องสุขภาพ
ตามข้อมูลที่ได้มาก็แนะนำให้ทำบุญถวายเทียน หรือแสงสว่างแด่พระแม่กวนอิม หรือพระแม่อุมาเทวีครับ เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าโรคภัย หรือความเจ็บป่วยได้
ถ้าให้สรุปช่วงเวลาสำคัญสำคัญอีกทีนะคะ กรกฎาคมนี่เรื่องงานเด่นมาก
ครับผม
กันยายนถึงตุลาคม การงานการเงินเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ปลายปีเลย ตุลาคมถึงธันวาคม โชคลาภนี่มาแรง
เด่นเลยครับช่วงนั้น แต่ก็ขอเสริมเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งว่า ช่วงปลายปีที่โชคดีเรื่องเงินทองเนี่ย อาจจะมีความเครียดหรือปัญหาภูมิแพ้กำเริบแฝงไว้ได้เหมือนกัน
อ๋อ ต้องดูแลตัวเองควบคู่กันไป
ครับ การดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็การทำบุญอย่างสม่ำเสมอ ก็เหมือนเป็นการสร้างเกราะป้องกันที่ดีครับ
สรุปแล้วนะคะ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมีน ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการฟื้นตัว สร้างความมั่นคง แล้วก็เปิดรับโอกาสดีๆ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินช่วงปลายปีที่ดูโดดเด่นมาก
ครับผม
การวางแผนที่ดี แล้วก็การรักษาสมดุลชีวิตในด้านต่างๆ เลย เป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ คือในเมื่อดวงชะตาบอกใบ้ถึงพลังสองด้าน ทั้งเรื่องของการวางแผนอย่างเป็นระบบที่มาจากดาวเสาร์ แล้วก็เรื่องของโชคลาภที่อาจจะเข้ามาแบบไม่คาดฝัน จากดาวพฤหัสช่วงปลายปี คำถามคือเราจะผสมผสานสองพลังนี้ คือทั้งการลงมือทำตามแผนที่เราวางไว้ กับการเปิดรับโชคที่อาจจะเข้ามาเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตเราในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้ได้อย่างไรบ้าง